หลายประจีนครับนี่คือข้อมูลทางด้านแดงครับบนไฟวอวัฒนะนะครับ
หมวดโสดาบ้านตรง ผู้หมวดชิดพระแก้วโอ้เป็นผู้หมวดหมดแล้ว ดีใจ20ก็บวชลูกชายครับ เป็นผู้บวชแล้วก็บวชลูกชายนะครับลูกชายก็โตแล้วนะครับอ้าวชมเลยครับยกที่หนึ่งครับซุปเปอร์บิ๊กก็
5,000 ครับแฟนครับคู่นี้ครับ
บุรีรัมย์เช่นกันฮะซุปเปอร์บิ๊ก ยังเหลือมวยอีก3คู่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณสี่จุงพันดัก นะครับค่าย สี่จุงพันดักเวทีมวยพันดักครับจากตำบลท่ารัตนบุรีสุรินทร์นะครับดูแลเรื่องของ เวที แสงเสียงสีชัดเจน แล้วก็ค่ายมวยมรพัฒน์สุรินทร์ โดยทีมงานของอาจารย์นิชจัดแล้วก็ทีมงานของเด่นบ้านดอนนะครับทองคุณเฮงเวทีของเพชรบูรณ์ปอได้ ครับ มาในราคาแบบโควิดนะ ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยก็ตาม ครับเอาแบบพอประมาณนะครับ9อีก20พักไปที่บ้านกะลัน21 22ก็มาที่นี่ครับ แล้วก็วันที่5ธันวาคมอีกโอ้ยรายการดีรายการใหญ่มากครับ5ธันวาคม เตรียมตัวรอชมมวยรอบใครจะได้เข้าชิงต้องมาดู21ก่อนครับ32กิโลกรัม38กิโลกรัม มาดูฟอร์มกันไหมวันที่5ธันวาคมจะได้เล่นหรือหมดก็ต้องวัดกัน มาพิสูจน์ของเราครับมาดูฟอร์มกัน21มาดูผลงานของนักชกที่เข้ารอบ ทั้ง4คนนะฮะทั้ง8คนนะ ทั้ง32กิโลกรัมและ38กิโลกรัม ใครฟอร์มแจ่มกว่าครับ คู่ต่อไปก็จะมีรางวัลพิเศษด้วยครับจูเนียร์ กับมังกรขาวนะครับ ว่างๆนะครับมาชมกันอยากจะดูอยากจะไปถ่ายภาพครับบ้านแบบโบราณนะครับแต่ละอำเภอในโอนะฮะหรือว่าจัดแบบ
ไปกรุงเทพ
วันนี้เวลาเดิมครับไม่เกิน 5:30นะดาเกียรติกิ่งแก้วพบกับเพชรจรัสสภาราช มีราชศักดิ์สองวงทองเจอขวัญเมืองปอพงทันดีมีเพชรฟ้าเรียนสุวิทยาเจอเพชรบุรีรัมย์เพชรยุทธพงศ์แล้วก็คู่ ต้นกล้ามวยไทยอีกประมาณ 4 5 6 คู่ครับ ก็ดูกันชกฟรีเช่นกันวันนี้ก็อย่าลืมเจอกันเวลาเดิมครับ
เพชรภูทรเกียรติบางโพกับจอมโหดมนศักดิ์สุพรรณติดต่อรับนวมด้วยครับ เพชรภูทรเกียรติบางโพกับจอมโหดมนศักดิ์สุพรรณให้ติดต่อรับนวมด้วยครับ
แล้วก็รายการ 19ก็อย่าลืมครับดูเทิดเกียรติพรชัยเจอกับเพชรพนมทองติดพนมทองวันที่ 19 ครับพฤศจิกายนแล้วก็มี เอาละมา จั่วจั่วจั่วโอ้กระซวกศอก ขึ้นมา สารพัดเลยเอามาทนได้ทนไปตีได้ตี นี่เอามาเอาเสียบเสียบ โอ้เสียบอีกแล้วโอ้ โอ้ ทนได้ทนไปครับแดงว่างั้นแต่อย่าลืมว่าครับ คือวันที่ 18 ครับ 18 พฤศจิกายนที่นี่คู่เอกจะเป็นก้าวฉัตรกระเทียมวิทยาเจอกวนอูสอราชนิกุลว่าคนเดียวก็พอครับ เดี๋ยวเยอะเกินไป เกิน ต่อไปครับยก 4ครับ มาดูว่าทีมมัน ฝ่ายน้ำเงินนะครับทีมมัน จะแก้ยังไง จะวางแผนการชกแบบไหนแดงก็เช่นกัน ประเภทสดใสครับทีมมาววัฒนะ ช่วงนี้ดูกันเลย เป็นมวยเดินสายครับตอนนี้ทีมมาววัฒนะ ทีมมันสั่งมาแล้วครับติวเข้มมาแล้วครับ เร่งแล้วไม่ขึ้นนะเหยียบคันเร่งมิดแล้วน้ำมันหมด หมดน้ำมันนะ ก็แปลว่าครับทางด้านแดงนี่ครับมนไฟววัฒนะนะครับ ปีมาจากพุทธไทยสงฆ์ครับ ของคุณธนิตวัฒน์ ถ่ายภาพไว้ก่อนครับ บัณฑิตยิมขึ้นมอบในดอกไม้สดด้วยครับ น้ำเงินครับทีมงาน จากบุรีรัมย์มังกรข ขาวชอชัดชัย ครับแล้วก็ขอเชิญครับค่ายมวยเกียรติบางโพและค่ายมวยเกียรติบัณฑิตยิม ให้เกียรติคล้องมาลัยไม้สนขอเชิญครับขอเรียนเชิญครับค่ายมวยเกียรติบัณฑิตยิมและค่ายมวยเกียรติบางโพ ทั้งสองค่ายครับขอเชิญบนเวทีด้วยครับให้เกียรติทั้งสองค่ายนะครับเกียรติบัณฑิตยิมและก็เกียรติบางโพ เฟสชีลครับที่ท่านสวมแล้วไม่ต้องกองไว้ครับเอาไปคืนได้ ค่ายเดียวก่อนก็ได้ครับอีกหนึ่งค่ายอาจจะไม่สะดวกครับค่ายเดียวครับมอบไปเลยครับ อะไร ครับตอนนั้นแดงครับตอนนั้นแดงก็จูเนียร์ครับ จูเนียร์ ประกรณ์พรชัยหรือว่าจูเนียร์สสปกร หรือจูเนียร์ครับ สิทธิ์นำพล ลูกหลานจากบ้านกระดานครับตำบลหนองเหล็ก ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยของคุณต้อมนำพล ครับวันนี้ก็ใช้สีเสื้อของประกรณ์พรชัยครับ
ครับค่าตัวกับ คุณชูพรหมบุตรเลยครับ
ทีมงานของอบต ทองคำเสาเกลียวปุ๋ยปราสาท นี่ครับทีมงานประสานมือโปรชมฟรีรักลิเกกล้วยหอมนะครับ จูเนียร์นี่มีศอกขวาครับ ถึงกับเซเลยครับลุกเร็วครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับยก3เพื่อจะได้รวบรวม
เอ๊ะไม่ยกหนา
ครับเพื่อเตรียมมอบอุปกรณ์ให้แก่ค่ายมวยของต้นกล้ามวยไทยด้วยนะครับ
ไม่ยกหนา
โปรดรับทราบด้วยครับค่ายมวยแต่ละค่ายมวยครับจากนี้ครับ
แน่นอน
ครับ เรามาดูยกที่3ครับแฟนครับ
อากบโจรวานบ่
เมื่อสักครู่นี้ก็เจียวจ้าวกันรอบเวทีนะครับเนี่ย ดูยกนี้ครับ เริ่มชัดเจนไปเรื่อยๆนะครับ ชมต่อครับยกที่3ครับ จูเนียร์กับล่านมังกรขาวครับ
เมื่อแรงตลับ
ยก3ครับคู่นี้ยก3นะครับ หยุดตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมเลยนะ ก็เพิ่งจะกลับมา 24 พฤศจิกาก็โอส่วนช่องเจ็ดสีก็ยังไม่อนุญาตให้ผู้ชมก็ชมในสนามเช่นกันนะเป็นการแข่งขันระบบปิดนะช่องเจ็ดสี มีแต่ ของเขาก็มีเข่า ตอบโต้ตลอด ส่วนเตียวเหนียนก็รอดักครับ ขวา